จะต้องพัฒนาคุณภาพของคนด้วยการศึกษาที่ไม่ใช่แค่หาความรู้ แต่ให้รู้จักเรียนรู้เรียนทำให้มีสำนึก ในการจะฝึกตน สวัสดีท่านสาธุชน ผู้สนใจใฝ่ธรรมทุกท่าน ขอยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสถานีมีบุญ วันนี้ช่องสถานีมีบุญนำเรื่องราวธรรมะมาเล่าให้กับท่านผู้ฟังครับ ท่านผู้ฟังครับ จากเรื่องกุรุธรรมนั้น ปรากฏชัดว่าชาวกุรุเป็นผู้ที่มีความตั้งใจในการรักษาศีลอย่างดียิ่ง แต่เพราะขาดความมั่นใจ ในการจะวินิจฉัยว่าการกระทำของตนนั้นเป็นการผิดศีล ศีลขาดหรือไม่ จึงก่อให้เกิดความรู้สึกไม่พึงพอใจในศีลของตน แม้ตัวเราเองแต่ละย่างก้าวของชีวิตที่ดำเนินไปหลายครั้ง เราคงพบว่าได้เบียดเบียนชีวิตผู้อื่นโดยมิได้ตั้งใจ เราอาจต้องทำไปเพราะภาระหน้าที่ หรือแม้จะมีเหตุผลอื่นๆอีกมากมาย แต่เราก็คงยังรู้สึกไม่สบายใจอยู่นั่นเองครับ ด้วยความสงสัยว่าการกระทำของเราผิดศีลหรือไม่ และสำหรับบางคนอาจเกิดความทุกข์ใจในการรักษาศีล ซึ่งไม่ควรเป็นเช่นนั้น ดังนั้นในการรักษาศีลเราจึงควรศึกษาทำความเข้าใจ ในเรื่ององค์วินิจฉัยศีล ซึ่งเป็นหลักในการวินิจฉัยว่าศีลขาดหรือไม่ องค์วินิจฉัยศีล ดังนี้ครับ การฆ่าสัตว์ต้องประกอบด้วย5คือ 1. ผู้นั้นมีชีวิต 2. รู้อยู่ว่าสัตว์นั้นมีชีวิต 3. มีจิตคิดจะฆ่าสัตว์นั้น 4. มีความพยายามฆ่าสัตว์นั้น 5. สัตว์ตายด้วยความพยายามนั้น ต่อด้วยการลักทรัพย์ต้องมีองค์ประกอบ 5 อย่างคือ 1. ทรัพย์หรือสิ่งของนั้นมีเจ้าของหวงแหน 2. รู้อยู่ว่าทรัพย์นั้นมีเจ้าของหวงแหน 3. มีจิตคิดจะลักทรัพย์นั้น 4. มีความพยายามลักทรัพย์นั้น 5. ลักทรัพย์ได้ด้วยความพยายามนั้นครับ ต่อด้วยการประพฤติผิดในกามต้องประกอบด้วยองค์สี่คือ 1. หญิงหรือชายที่ไม่ควรละเมิด 2. มีจิตคิดจะเสพเมถุน 3. ประกอบกิจในการเสพเมถุน 4. ยังอวัยวะเพศให้ถึงกัน ต่อด้วยการพูดเท็จต้องประกอบด้วยองค์สี่คือ 1. เรื่องไม่จริง 2. มีจิตคิดจะพูดให้ผิดไปจากความจริง 3. พยายามที่จะพูดให้ผิดไปจากความจริง 4. คนฟังเข้าใจความหมายตามที่พูดนั้น ต่อด้วยการดื่มน้ำเมาต้องประกอบด้วยองค์สี่คือ 1. น้ำที่ดื่มเป็นน้ำเมา 2. มีจิตคิดจะดื่ม 3. พยายามดื่ม 4. น้ำเมานั้นล่วงพ้นลำคอลงไป ท่านผู้ฟังครับ จากความรู้ในเรื่ององค์วินิจฉัยศีล เราจะสามารถตอบข้อสงสัยได้ว่า การกระทำใดเป็นการกระทำที่ผิดศีลทำให้ศีลขาด ตัวอย่างเช่น การที่เราไล่ยุงแล้วบังเอิญทำให้ยุงตาย โดยที่เรามิได้มีจิตคิดจะฆ่ายุง อย่างนี้เรียกว่ายังไม่ผิดศีล ศีลยังไม่ขาด เพราะเป็นการกระทำที่ไม่ครบองค์ห้าของการฆ่าสัตว์ ส่วนการกระทำใดๆ ที่แม้จะไม่ครบองค์วินิจฉัยศีล เช่น การฆ่าสัตว์มีองค์ห้าแต่ทำไปแค่สี่อย่าง อย่างนี้เรียกว่าศีลทะลุ และถ้าลดหลั่นลงมาอีก ก็จะเรียกว่าศีลด่าง ศีลพร้อยตามลำดับครับ นอกจากนี้พระอรรถกถาจารย์ยังได้แสดงหลักธรรมสำหรับวินิจฉัยว่าการละเมิดศีลแต่ละข้อจะมีโทษมากหรือน้อย นั่นขึ้นอยู่กับสิ่งต่อไปนี้ครับ การฆ่าสัตว์มีโทษมากหรือน้อยขึ้นอยู่กับสิ่งดังนี้ครับ 1. คุณการฆ่าสัตว์ที่มีคุณมากจะมีโทษมากกว่าการฆ่าสัตว์ที่มีคุณน้อยหรือไม่มีคุณ เช่น ฆ่าพระอรหันต์มีโทษมากกว่าฆ่าปุถุชน ฆ่าสัตว์ที่ช่วยงานมีโทษมากกว่าฆ่าสัตว์ดุร้าย 2. ขนาดกายสำหรับสัตว์เดรัจฉานจำพวกที่ไม่มีคุณเหมือนกัน การฆ่าสัตว์ใหญ่มีโทษมากกว่าฆ่าสัตว์เล็ก 3. ความพยายามมีความพยายามในการฆ่ามากมีโทษมาก มีความพยายามน้อยมีโทษน้อย 4. กิเลสหรือเจตนา กิเลสหรือเจตนาแรงมีโทษมาก กิเลสหรือเจตนาอ่อนมีโทษน้อย เช่น การฆ่าด้วยโทสะหรือความเกลียดชังมีโทษมากกว่าการฆ่าเพื่อป้องกันตัว การลักทรัพย์มีโทษมากหรือน้อยขึ้นอยู่กับดังนี้ครับ 1. คุณค่าของทรัพย์สินสิ่งของนั้น 2. คุณความดีของผู้เป็นเจ้าของทรัพย์นั้น 3. ความพยายามในการลักทรัพย์นั้น สำหรับการประพฤติผิดในกามมีโทษมากหรือน้อยขึ้นอยู่กับสิ่งดังนี้ครับ 1. คุณความดีของผู้ที่ถูกละเมิด 2. ความแรงของกิเลส 3. ความเพียรพยายามในการประพฤติผิดในกามนั้น การพูดเท็จมีโทษมากหรือน้อยขึ้นอยู่กับสิ่งดังนี้ครับ 1. ความเสียหายที่เกิดขึ้นว่ามากน้อยเพียงใด 2. คุณความดีของผู้ที่ถูกละเมิด 3. ผู้พูดนั้นเป็นใคร เช่น คฤหัสถ์ที่โกหกว่าไม่มี เพราะไม่อยากให้ของของตน อย่างนี้มีโทษน้อย แต่เป็นการพยานเท็จมีโทษมาก บรรพชิตพูดเล่นมีโทษน้อย แต่การพูดว่าตนรู้เห็นในสิ่งที่ตนไม่รู้ไม่เห็นมีโทษมาก การดื่มน้ำเมามีโทษมากหรือน้อย ขึ้นอยู่กับสิ่งดังนี้ครับ 1. อกุศลจิตหรือกิเลสในการดื่ม 2. ปริมาณที่ดื่ม 3. การที่เกิดจากการทำผิดพลาดชั่วร้ายที่ตามมาจากการดื่มเมา ท่านผู้ฟังครับ อย่างไรก็ตาม การละเมิดศีลในทุกระดับ ไม่ว่าจะเป็นศีลขาด ศีลทะลุ ศีลด่าง หรือศีลพร้อย ก็ล้วนแต่เป็นการทำลายคุณภาพใจให้เสื่อมลง หรือที่เราเรียกว่าบาปนั่นเอง โดยเฉพาะอย่างยิ่งหากละเมิดศีลในกรณีที่เกิดโทษมาก เป็นบาปมาก คุณภาพใจจะยิ่งถูกทำลาย ให้เศร้าหมอง มืดมนมากขึ้นด้วย ทั้งนี้ เราจึงควรศึกษาสิ่งเหล่านี้เพื่อให้การรักษาศีลของเราเป็นไปให้ความรู้ ความเข้าใจ อันจะนำซึ่งมารักษาคุณภาพใจอย่างบริสุทธิ์ สะอาด สุขสบาย ไม่เดือดเนื้อร้อนใจในภายหลังครับ ท่านผู้ฟังครับ ช่องสถานีมีบุญ ขอขอบคุณท่านสาธุชน ผู้สนใจใฝ่ธรรมทุกท่าน ที่เข้ามารับฟังเรื่องราวธรรมะ หลักการใช้ชีวิต ขอให้ท่านช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องสถานีมีบุญด้วยครับ และช่องสถานีมีบุญจะนำเรื่องราวธรรมะ หลักการใช้ชีวิต มาเล่าให้กับท่านผู้ฟังในวิดีโอตอนต่อไป สวัสดีครับ